เชนธนายิ้มแก้มปริเผยโมเมนต์แห่งความสุขภรรยาคลอดลูกแฝด3แล้ว สิ้นสุดการรอคอยและขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกดกทันทีสำหรับครอบครัวของดาราและนักธุรกิจหนุ่ม เชนธนาไตรฉัตรภูโชคอนันต์หรือชื่อเดิมเชนธนา หลังภรรยาคนสวย เจมส์การกัลยา ได้ผ่าคลอดลูกฝาแฝด3ชายหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ 17 ธันวาคม ด้วยอายุครรภ์ 37 สัปดาห์ 2 วัน โดยท้องแฝด3นี้เป็นแฝดผู้ชายแท้จากไข่ใบเดียวกัน และผู้หญิงเป็นแฝดไข่คนละใบ ทั้งยังเผยชื่อที่ตั้งเอาไว้ ซึ่งแฝดชายชื่อน้องสโนว์น้ำหนัก 4.2 กิโลกรัม และน้องสกายเลอร์ 2.35 กิโลกรัม ส่วนแฝดหญิงชื่อสตาร์ลี่ น้ำหนัก 2.54 กิโลกรัม น้ำหนักรวม 3 คน 7.31 กิโลกรัม เชนธนาได้โพสต์โมเมนต์แห่งความสุขนี้ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่น ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ยินดีต้อนรับสตาร์ลี่สโนว์สกายเลอร์สู่ครอบครัวเราเฮียสเปซกับเจสเซล่าตื่นเต้นสุดๆ ด้วยอายุครรภ์แฝด3 37 สัปดาห์ บวก 2 วัน ด้วยน้ำหนัก 2.54 2.42 2.35 กิโลกรัม ขอบพระคุณคุณหมอสมเจ มณีปานวิรัตคุณหมออรดี และทีมแพทย์บำรุงราษฎร์ทุกคนจากใจที่สู้มากับพวกเรา และทำให้ความตั้งใจของคุณแม่สำเร็จอย่างสวยงามปลอดภัยครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ทำให้ครอบครัวเรามีวันนี้ครับ จากนี้ลุยสุดกำลังจะเป็นครอบครัวใหญ่ที่สมบูรณ์ จะตั้งใจทำงานสุดๆ พลังไปเลย งานนี้บอกเลยว่าเป็นภาพครอบครัวที่สุดแสนจะอบอุ่น และเต็มไปด้วยความสุขเลยทีเดียว ขอแสดงความยินดีกับเชนเจมส์และขอต้อนรับน้องแฝดทั้ง 3 สู่โลกกว้างใบนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณภาพครอบครัวเชนเจมส์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ